ไกรนะครับ สวัสดีคฤหาสน์
สวัสดีครับ
วันนี้เจอกับขุนไกรนะ ไม่เคยปะทะมาก่อน วันนี้ร้อยเท่าไหร่
126 ครับ
เมื่อเช้ามาเป็นไงบ้าง
1.7 ครับ
ผ่านเรียบร้อย ก็ซ้อมอยู่ ช.5 พยัคฆ์เหมือนเดิมอะนะ กี่วันนะรอบนี้ซ้อม
2-3 อาทิตย์ได้
ชกมวยถึง 100 ไหมเราเนี่ย
ก็เกือบ
เกือบๆ นะ สามไฟต์หลังเป็นไงผลงาน เราชนะกี่ไฟต์
ชนะสอง แพ้หนึ่ง
ล่าสุดชกร้อยเท่าไหร่
126 ครับ
วันนี้ก็
126 ครับ
คุมกี่โลได้
3-4 โลได้
ก็ปกติกับนักมวยนะ เราฝีมือหรือยังไง
ฝีมือได้ครับ
เห็นพี่เขาไหม เขาประเภทยังไง เขา
ต่อย
เปิดเกมอะนะ เอาละ ล่าสุดชนะหรือแพ้
ชนะครับ
อ่ะ เราเป็นคนจากจังหวัด
บุรีรัมย์
ฝากแฟนคลับเชียร์หน่อย
ฝากพี่น้องชาวบุรีรัมย์และ FC เป็นกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้เต็มที่แน่นอน
ขอโชคดีครับ โอเค ไป
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ขุนไกร พีเคครับ
วันนี้เราเจอใคร
เจอคฤหาสน์ ช.5 พยัคฆ์ครับ
ไม่เคยเจอไหม
ไม่เคย
วันนี้ร้อยเท่าไหร่
126 ครับ
มาเมื่อเช้าเป็นไงบ้าง
ผ่านครับผม
ผ่านเรียบร้อยนะ ก็ซ้อมอยู่พีเคนะ กี่วันนะซ้อมมา
เดือนกว่าได้
เรามาอยู่พีเคกี่ไฟต์แล้วเนี่ย
หกเจ็ดไฟต์ครับ
ไม่เคยเห็นได้ชกนะ หรือเปลี่ยนชื่อแซ่มาใหม่ หรือเมื่อก่อนชื่ออะไร
ชื่อชูเพชร
อ๋อ ก็เลยมาขุนไกรนี่กี่ไฟต์ละ
เจ็ดไฟต์
เจ็ดไฟต์นะ เราน้ำหนักปล่อยๆ
62
สูงครับ
165
สามไฟต์หลังผลงานเป็นไงบ้าง
ก็มีแพ้ตวงทรัพย์ แพ้เกียรติศักดิ์ แล้วก็มาชนะพลายแก้ว
เวทนี้โอเคไหม
โอเค
ไม่เล็กไม่ใหญ่พอดี คุมกี่โลได้
4 โล 5
ก็ประมาณของนักมวยนะ เราเป็นคนจากจังหวัด
มหาสารคามครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์ในอยวันนี้ เอา
ครับผมก็ฝากแฟนมวยช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ เต็มที่ครับผม
ขอโชคดีครับ โอเคครับผม